ครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านชาว YouTube และ ทุกรายการเลยครับมื้อนี้ มุยรายการยังมื้อนี้ครับเสียบมันคือเก่าเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ บอกเลยว่ามื้อนี้ อากาศดีแห้ง ดีจังไดแดดดี เมื่อวานนี่คือเบิดมือมื้อนี้ แดด แดดว่าซั่นแดดรอบบ่ายเด้อมื้อนี้ครับ บอกเลยว่าลมพัดเย็นดีขนาดเลยครับผมสงสัยฝนสิตกอีกแล้วบ่จักแล้วนี่ คักอยู่ เดี๋ยวไปเสียมันกันต่อครับผม เตรียมตัวไปเสียมันกันอีกมื้อนี้จะข่าวก่อน เสียข่าวก็เศร้าแล้วครับ จะ สามสี่โมง สี่โมงแหละ ก็คือเอาเสียหกโมงผมรู้จักครับมื้อนี้
ทุ่มหนึ่ง
<laughs>
ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
สองหนึ่งสองทุ่มสันว่าเอ้ยเพิ่นว่า
อากาศเย็น
ว่ากันเดี๋ยวนี้มือเสียบได้เพิ่นผมมือยายมันมื้อนี้ ไปต่ออยู่ ไหลมันกันเลยครับวันนี้ บอกเลยว่าแดดดี แดดจริง แดดจริงเลยครับวันนี้ <laughs> ไปกันเลย บอกเลยว่าวันนี้บรรยากาศดีแห่งลีวันนี้ เฮ้ย บรรยากาศสดชื่นขนาด <laughs> ดอกลำดวน ดอกดกคักไงหอมดอกลำดวนนี่ดิ เดี๋ยวส่งก่อน มีจูนบ่มากินบ่อยู่นี่เฮ้ยตะโกย อ่ะ มีจูนบ่มากินเนาะ ดอกลำดวน ดกคักหาเลย อุ้ยไม่กินหนูมากินเนาะมันดอกเลยเนาะ เนาะ แต่ว่าใด มันดอกว่าจะมีมังยังกิน ฮะ มากินอยู่บ่ หอมขนาดเนาะ หมาก หมากเต็มต้นแล้วบัดนี้ ดอกเต็มต้นบัดนี้ โอ้บรรยากาศดีแฮง บ่อยากปากบรรยากาศมันนี่ เฮ้ย เด้อพี่น้องมื้อนี้ลำมันบ่พอว่าซะ เดี๋ยวจัดลำมันตัดลำมันใหม่วันที่สองบ่แล้ววันที่สามเจอกันใหม่อีก ผลลำมันต่อที่มื้อนี้ ตัดลำมันอีกแล้ว
ขึ้นมาหาเราขึ้นมาหา
เยอะขนาดนั้นเกิดดีครับ
เราก็ไปขายเถอะเพื่อละมัน ขายละมันทอง
ต้องวันนี้บ่แล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันมือใหม่ครับ วันนี้จบไปก่อน สงสัยฝนจะตกเลยครับผมฝ่าห้องพึมๆเลย อุ้ย ไปแล้วโชคดีทุกท่านครับผมช่วงนี้บ่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับช่วงนี้ บ่มีเวลาครับ ไปเลยบ๊ายบายโชคดีทุกท่านครับผม